กลับสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องทุกทุกคน พบกันคือเก่า อยู่ป่าอยู่ห้วย มานี่เราได้เห็นแล้วห้างหนึ่งเนาะ
ดับ
อ๋อนี่อายกล้อง จับจับนี่จะขึ้นไปจัดการนี่
เออ จับจับจับ
ดับอีกแล้วโว้ย เบิ่งข้างหน้ากระเหตุนี่ได้ เบิ่งนะ พอแล้วกัน ขึ้นไปตายอีกเท่านั้น ไปไป น้ำมาน้ำมา โอ้ไพ่คือเขาต้องไปว่าอันเพิ่ง แหลนไพ่แหลนมันเด้อ เบิ่ง จะห้างมันห้างก็มาอยู่จ้ะ เบิ่งคือมันบ่มีหัวหน้ามัน
เอาแม่ไม่ได้
เอาแต่แม่มันเนาะ
เออ
เอาขวานมานัดกิน
ไม่ได้มันออก เฮ้ยไม่ไหลทาง
เออนี่อยู่เนี่ยมันดุอยู่บ่
ไม่จริงเลย
มันจะไม่ว่าให้ช่างกูโต๊ะของช่าง
เฮ้ยงูงูงูเดี๋ยวจริง
ฮะ
งูงู
งูยังไง
คืองูสิงนี่มันไต่ขึ้นมาเจ้าเลย
โอ้ยเบิ่งดีที่
ไอ้เนี่ยเนี่ยมันไต่คือเออเอออะไรเนี่ย
มันบ่แม่นตัวสิงมันเป็นตัวอื่นนี่สิโดดก็ไผ่แล้วกันแน่นี่
เออ มันเป็นหัวเนี่ยมันไม่ได้ นี่นะ
โอ้
มันฟังอยู่เนี่ย ตัวใหญ่มันได้ดอก
ตัวสันได
ตัวแค่นี้ อยู่กลาง อยู่หลุม หลุมเจ้าแล้วมัน
ตอนนี้กำลังทำการ
เอ้ยงูขึ้น
โอ้หกเตด้วย ตอนนี้มีตาหู
เฮ้ยเหี้ยไต่ไปดิ
งูหยัง
เราบ่พูดแหละเขาหัว
โย่
งูสิง
เกาะเฮายักมายักมาวางนี่
ไต่ไปดิ ไต่ด้วย
ไปแล้วงูนะ
ยังเนี่ยยังอยู่เนี่ย ยังอยู่ไม่ได้
ยึดไปก่อนกดออกเลยเลย ไปยังขางหน่อย
ฮะ
ยึดไป จัดไปห้างหนึ่ง
ไปจะเล่นขาด
ไปกันต่อใช้ห้างห้องนะ
ขาดต้น ไหม
คือมึงดู นี่โอ้ยน้ำน้ำมีเดินหาไปไหนบัดนี้
เป็นเทิงเรื่องดู
โยโตแล้วน้ำหมอนี่ ผ่านป่าแล้วไปจักทางอธิบาย
ไป บ่เคยมาเสียละ ว่า
เสร็จไปแล้วห้างหนึ่ง หาไปหมั่วๆ ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยเลยจ้ะ นี่ก็ขึ้นหน้า
หน้าโตไปแบบนี้นะ ซึ่งนี่บ่
บ่ไปเต้นของพี่
เราหัวเราป่า มันคันเห็นแล้วมันอยากดูกินนะมันนะโอ้บ่ได้แนวนี้ คันเฮาทางเฮาต้องอันนั้นเลยโลด เอาไวๆโลดแนวนี้
ดูกินไอ้ไก่เขย
เรื่องมันบ่ทันมีบ่
เราให้เห็ดบ่
ห้างบ่ทันใหญ่ปานใดเด้ ยามนี้มันมันเบิ่นยามดอกไม้บ่มันจังหัวหน้ามันจังบ่หลาย ยามยามดอกไม้บานเดินไปหาเอาน้ำหวานตามดอกไม้
ได้โกนเข้า
แล้วก็นกเขานะ
บ่มีขึ้นไปเบิ่ง ได้ในหลุมหลุมลงไป
อ่าหมอนี่ขึ้นได้เบิ่งเรียบร้อยเลย
คุณเบิ่งแล้วบ่ กินอยู่วะมึงอีทึมอยู่วะ
โย่ มันก็มืดแล้วมันอยู่เลิก
รู้สึกในรถ เอา ให้เบิ่ง
เมื่อยอยู่บ่ บ่
มันจำจำ
เมื่อยอยู่บ่ถามโตนะ
ธรรมดา
ธรรมดา เราหอบที่หอบป่าเนาะ เห็นห้างเดียวตัดปอ
เห็นเห็นตอนแรกเลยนะ
เออ เขาก็แหละสวะ
ตอนแรกก็ได้เลยตอนที่สองที่สามมาเดี๋ยวจบ นี่ตัวนี้มันเห็นแล้ว เห็นแต่แรกไม่เอายังวะไม่เอา
โอ้ บ่เอาเราบ่ได้เลย
มึงเบิ่งนะ เข้าไปเบิ่งอีก มันไหนใจสิ
ก็ได้นะ คนมาคนมา ตอนนี้เรากำลังหานะท่านผู้ชม <laughs> ผ่านป่าเฮาจะกินกินเนียง และศาสตร์พาไปหาก้อนไม้อีกหาอึดขนาด เนี่ยแถวมาเยี่ยมมึงน่ะบ่แถวนี้ฮะ
อืม ไม่กลัวจะไป
สะพานไม้ไผ่ โอ้มีแต่สวนมันเว้ย
เขานิยมปลูกมันเนาะ
เนาะ นิยมปลูกมันขนาด
ก่อสร้าง
หาลายมันแข้งว่ามันแรงนี่
เออ อาจจะจังสั้นว่าได้ช่วยเลยเขายังจะไปตัดของ
ฮะเอามือแดงก่อนจังหวะ
หากระเบิด เออแล้วที่เห็นมัน
ก็ไปก็มาไปเลยคันนี้ เมื่อร้ายเมื่อร้าย หาเก็บกินในหมักแดงนี่ เก็บกินในหมากแดงนี่ จังมัน
บ่ไหวบ่ไหว
พานเฮากับภาพเกือบภาพไปลงที่ หาแต่เช้าจนค่ำ <laughs>
แต่ห้องเยอะตะขอ
โตเลยพาหากอไผ่ก็เผื่อจะเห็นทางหนึ่ง เผื่อจะเห็นกอหนึ่งอยู่กอไผ่ก็ได้
มันบอกมีเนาะ
คันว่าก็ในวางในกลางบ้านน่ะก็ ตีไปเรื่อยท่อ คัน
มันให้มันที่ไหน
คันตีแต่คันตีอยู่นะก็ว่าตัวไข่เต็มนะ
เอาไปเอาไปวางตัวเขาเอาให้หน่อยมันเห็นไหม ตามให้เฮือนผสมเลย อันเนี้ย
บกะแล้วเนาะมันอยู่กลางบ้านคน โอ้นี่นะนี่ เอามาแหย่เมื่อก่อยกินไข่แล้วนี่
เมื่อขี่เรือเอากระตาเลย แล้วเมื่อเอากระตากันขี่รถมาแป๊บเดียวเอา
เนาะ ห้างต่ำๆมันนี่ยะสม มนัดแหย่รู้เลย
เนี่ยบ่เป็น
อ้าวโก้ย
บ่ได้คือเด้ ไม่ได้
นี่ห้างหมดแดงมาก่อยกิน
เดินหล่อเอียนจริงจริง
เราเอียนซิงท่านนี่บ่ตัวเฮ็ดนะ
เรื่องนี้เงี้ยเนี่ย วนไปวนมาอื่นคุ้มของ
แถวนี้
เนี่ยแถวนี้แหละ บ่ได้เอาในน้ำเนาะเอาตามนั่น
แล้วมันอยู่น้ำหนักด้วยวะ
อยู่แบบข้างน้ำ
สอดหัวคือเก่าเราไปเรามา
เด็กก็ให้แค่นี้แหละก็ไปขอเลย
วะ
ตามนั้นนี้
ไผขออะไรคือโหแท้
จัด